รถคันนี้เป็น BMW สีขาวคันใหม่เอี่ยมครับ ของขวัญสุดพิเศษ ที่ผมตั้งใจซื้อให้กับตัวเองและครอบครัว ตั้งใจว่าจะเอาไว้รับ ส่งลูกไปโรงเรียนทุกเช้า เป็นช่วงเวลาที่อบอุ่นที่สุดของวัน แต่พอใช้งานจริงลูกๆก็น่ารักแต่ซนสุดๆ ขึ้นรถลงรถทีไร มีรอยเล็กๆฝากไว้ให้คุณพ่อแทบทุกครั้ง บางที หัวใจแทบจะหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยครับ สุดท้ายก็ต้องยอมเพราะความรักมันมากกว่า ความเสียดาย เลยตัดสินใจเอารถคันนี้มาติด ฟิล์มเคฟล่ากันรอย เพื่อช่วยปกป้องจุดที่เปราะบาง ทั้งภายนอกและภายในรถ ไม่ว่าจะเป็นขอบประตูมือจับ หรือคอนโซลที่โดนขีดข่วนง่าย นอกจากช่วยกันรอยแล้ว ยังเพิ่มความสวยหรูให้กับตัวรถอีกระดับ เรียบเท่และดูแพงขึ้นทันที เหมือนใส่เกราะป้องกันให้ของรัก ของเราครับ ใครที่อยากดูแล รถของคุณให้สวยเหมือนใหม่แบบนี้ แวะมาที่ร้านบอยสติ๊กเกอร์รถยนต์ มหาชัยสมุทรสาครได้เลยครับ ร้านอยู่เลยโรงพยาบาลสมุทรสาครมานิดเดียว ฝั่งตรงข้ามธนาคาร TTB โทรสอบถามได้ที่ 0823651465 ดูแล รถของคุณให้สวยและปลอดภัยในทุกวันครับ